สวัสดีทุกคนครับวันนี้กับช่อง Mr.TAETAE จะมาเล่นเกม Stardew Valley นะครับ วันนี้มาเล่นคนเดียวนะครับ คุณแม่ไม่ค่อยว่างนะครับช่วงนี้ เดี๋ยวเข้าเกมก่อนนะครับ อืมฟาร์มนี้เลยครับ เล่นไปไกลแล้วนะครับ ไม่ได้อัดให้ดู นี่ครับแต่งงานแล้วด้วยนะครับ มี cutscene หัวใจสิบดวงนะครับ เดี๋ยวผมตัดมาให้ดูนะครับ อืม ไงครับ วันนี้ทำอะไรดี คุยกับเพนนีก่อน เอาของชอบเพนนีก่อน ไม่มีและอีกกล่องข้างนอก คุยกับเพนนี มีจุ๊บกันด้วย มีจดหมายมา ดูแบล็คเบอร์รี่ผู้ไม้ วีนัส รับไว้กัน สัปดาห์หน้าจะมีงาน อืม เก็บของก่อน เก็บผลผลิต วันนี้ว่าจะไปลงเหมืองทะเลทราย จะรอดไหม เก็บก่อน เก็บให้หมดเลย อันนี้มันเก็บได้หลายรอบต้นเดียว เอาอะไรไปดี เอาเพชรไปให้เพนนี ไม่เอา เอาเอเมอรัลด์ดีกว่า เพชรมันหายาก สิบเอ็ดดวงแล้วหัวใจ เอาผลผลิตไปขาย แล้วก็ เอาสองอันนี้ไปใส่ Community Center ด้วย ขายกัน แยกไว้อันนึง ไม่ต้องใช้ เฮ้ย ลืมรดน้ำต้นไม้ ลืมรดน้ำให้แมว อ๋อ วันนี้ ได้เก็บเบอร์รี่ดีก่อนดีกว่า ตุนเสบียงแวะไปลงเหมืองทะเลทราย เก็บของไว้ ไปไหนดี ไปเหมืองแร่แล้วกัน ไปเมือง นี่เก็บแบล็คเบอร์รี่ให้หมดเลย คุยขยะ จะมาเก็บแบล็คเบอร์รี่ให้ทั่วเมืองเลย ทุนเสบียง เอ้ย เอาไปขายดีกว่า นี่ต้องหาตะกร้าไปให้ลีนัส อยู่ตรงไหนวะ วันนี้เยลลี่สีลุง ข้าอยากจะขอความช่วยเหลือ ในการ สะกดรอยตัวสลามสีลุง ที่พบเจอได้ยาก ยิ่งและเป็นอันตรายในถ้ำของหุบเขา จากนั้นจงนำขวดโหลที่บรรจุผลเยลลี่สีรุ้งกลับมาให้ข้า แล้วเจ้าจะได้รับรางวัลที่ควรค่ากับมัน ลาสมูเดียส อันนี้ผลิตภัณฑ์ชั้นยอดของเบียร์ นี่ก็หาผักติดดาวทองคำยี่สิบห้าชิ้นไปให้มัน ไม่อยากทำอ่ะ ค่อยทำแล้วกัน อุ้ย เกือบละ เกือบละ ให้มัน เอ้า ไม่ชอบด้วย ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อืม แก่ละ คุยขยะ อุ้ย ไม่เห็นเฉย ตอนนี้ไม่มีประกาศ ไปเหมืองทะเลทรายดีไหม เอาแบล็คเบอร์รี่ไปให้ป้าแพมกันแหละอ้าว ป้าแพมไม่อยากคุยด้วยแหละ ทีนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะ ก็ขอเร่งสปีดคลิปนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว อืม ไปเหมืองทะเลทรายดีกว่า นี่ป้าแพมพาไปมือพาไปทะเลทรายหน่อย อบิเกลวีนทำอะไรตรงนั้นวะนะ ถึงแล้ว เย้ ของเก็บนี้ไว้ก่อน เอาไว้กินระหว่างทาง นี่นะครับ ผมก็ได้ไปทำดาบม่วงมานะครับ ก็เอาเพชรลุงไปวางไว้ตรงแท่นสามแท่นนั่นนะครับ ไม่จะได้ดาบนี้มา เดี๋ยวขอปรับอันนี้ก่อนครับ ไม่รู้ทำไมชอบปรับแบบเล็กๆนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ เพราะมีแต่ลงเหมืองลงเหมือง โหตีไม่ตายด้วย อุ้ยตีเจ็บด้วย อุ้ยตัวนี้มาอีกแล้ว มาดิ นี่ตายดิ ตีโคตรแรงเลยโอ้ อันนี้ขอลงเหมืองยาวๆเลยละกัน ตีตีไป หรือนั่นไงบันได ขอใส่สลามก่อน ดาบผมแรงอืมนี่นี่อุ้ยบันได เก็บฐานก่อน ลงบันไดไปเลย อุ้ยเหล็กเหล็ก ทีเลย ช่วงนี้ขาดแคลนเหล็ก ทองเต็มบ้านเลย ขาดเหล็กกับ copper มีบันได ยังไปถึงด่านยี่สิบห้าให้ได้ ผมว่าจะไม่ตายนะ อุ้ยมาอีกแล้ว มาเลย มาเลยมาเลยนี่ตายดิ อยากเจอหลุมยังเลย มีหลุมไหมอยากได้หลุม ขอสักหลุม หลุมหลุมมาหน่อยหลุม หลุมจะลงไปเร็วเร็ว พลามดรอปหลุมไหมมีหลุมไหม นี่นี่นี่ ไม่เจอเลยดวงสวยโอ้เจอตัวนี้อีกแล้ว ตีก็แรงแรง นี่ยึดระเบิด ฮ่าได้เวลาตุ้มที่โดนมันนั่นน่ะ โคตรแม่น หนีมันลงเลยเฮ้ยเฮ้ยกด กดทันเว้ย โอ้โห คลังแสงทองชัดๆ ผีตัวนี้ก็น่ารำคาญมาก เก็บกัน อุ้ยเสียงนั่นไงอุ้ยจะตายตาย เลือดเต็มนี่ เปลี่ยนเป็นดาวอ่ะ นี่สุดโกงสุดโกงนี่ไง อุ้ย เสียง มันน่ากลัวเลย มัมมี่มา มัมมี่ตัวนี้มันฆ่าไม่ตายนะ มันมาอีกแล้ว ขาบันไดหนีแล้วไม่ไหวแล้ว เฮ้ยลงดิเออ ขออยากได้หลุมอ่ะขอหลุมได้ไหม ถ้าได้หลุมมันจะลงไปหลายชั้นมากเลยนะครับมันจะสุ่ม บางทีเป็นสิบชั้นเลย แล้วมันเอเมอรัลนี่ ขุดกันเอาไปให้เพนนีเฮ้ยบันไดสำรวจกันใครลงโอเค ไม่มีอะไรละ ผีตัวนี้อีกแล้วโคตรเบื่อเลย ไปเอาเหล็กกันแล้วกัน มันตายยากแล้วมันกระเด็นไกลไกล เอเมอรัล ต้องฆ่ามันจริงๆใช่ไหม ตายซะ หาหลุมยังได้หลุมขอหลุมขอหลุม ขอหลุมนึง ขอหลุม เร็ว หนึ่งทุ่มแล้วเนี่ยเพิ่งไม่กี่ดานนี้ สงสัยต้องคาบันไดแล้ว หลุมไม่มาเลยบันไดก็ไม่มา โอ้ย บันได นี่คาให้หมดเลย ไปลงไป อุ้ยนั่นไงบันได อุ้ยอิริเดียมสวยจัด ของโคตรดี ฟาร์มยาวไป บันไดเลย แน่ตรงนั้นไม่มีเพชรด้วย เพชรตั้งสองอัน อ้าวไม่ใช่อิริเดียมเหรอวะ ดูผิดดูผิด เอาเพชรกันเพชรนี้ก็ชอบเพชร นี่นะครับ นี่ขอหลุมหน่อยดี เฮ้ยนี่ไงโอ้โหบนปุ๊บได้ห้ากี่ชั้นห้าชั้นนี่ อู้ลงมาก็เจอบันไดเลยวะ ขอสำรวจกันละกัน เผื่อจะมีอิริเดียมแถวนี้ ไม่มีอะไรหรอก ไปดีกว่า บันไดไป ยังได้หลุมอีกจังเลย อุ้ย บ่นพูดได้เลย กี่ชั้น สามชั้น อุ้ยตัวนี้โคตรไม่ชอบเลย ใช้สูตรใช้สูตร ปึ๊บ อุ้ยนี่สองตัวด้วย มันตีแรงมาก สุดๆ อุ้ย ระเบิด นี่ จะตายว่ะ อีเอ้ยหันมาได้ดาบ อืม ตาย ระเบิด เราต้องใช้ระเบิด ระเบิดตรงไหนดีวะ เมื่อกี้ระเบิดมาแบบๆอ่ะครับบันไดแล้วกัน ไม่ต้องใช้แล้ว เดี๋ยวค่อยใช้ด่านหน้า อู้ ไดโนเสาร์เหรอ อุ้ย แรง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  แรงแรงแรง อู้ อุ้ย อุ้ย เจ็บอยู่นะ สู้ไงไหวไหมเนี่ย ต้องใช้ระเบิด ถ้าระเบิดไม่ตายแล้วมันถึกมากเลย อู้ ไม่ตาย สองลูกปะ ปุ๊บ ปุ๊บ ไม่ตาย ไม่มีตายเลย มันมีวันตายไหมเนี่ย อุ้ย เจ็บเจ็บ เฮ้ย ยังไงมันตายได้ โอ้ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะ เดี๋ยวจะสปีดนะครับ คลิปมันยาวเกิน ผมขอสปีดนะครับ อืม น่าจะใช้เวลานานพอสมควรเลย เดี๋ยวแค่แกะสองตัวแล้ว ตายเถอะ โอ้ย จะตายอยู่แล้วเนี่ย เหลือสองตัวละ โอ้เที่ยงคืนแล้วด้วย ต้องรีบฆ่ามัน นี่มีผมมีทริคนะครับ คือให้มันขึ้นไฟแล้วก็ไปตีข้างๆครับ เนี่ยตีง่ายขึ้น นี่ ตายแล้ว โอ้ กลับบ้านทันไหมเนี่ย ขุดกันนิดนึง ขึ้นดีกว่า ไม่น่าทันละ แล้วตัดไปตอนถึงบ้านเลยนะครับ ก็ถึงบ้านแล้วนะครับ แล้ววันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ก็จะมี อี พี หน้านะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ก็จบวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เอออัพแล้วเจอกัน อี พี หน้าครับ บ๊ายบาย